มันไม่ไหวนะมันไปรวมแคนอีกอะเหมือนตอนนั้นน่ะ
ต่อหมดเลย
รวมแคน
1 2 3 4 5
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยเฮ้ยกูก็กลางเมืองเลยช่วยกูด้วย
มันไปรับคน
เออมึงอย่าเพิ่งเปิดโปรเทคก็เท่านั้นแหละ
1 2 3 4 4ตัวลุมผมอยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ยไปรับ
เพื่อนหนีไอ้7 11อะไรเนี่ยหนีก่อน หนีก่อนดิ เฮ้ย9 50เกิดน้องมึงอีก2ตัวอุ้ยแม่งเต็มเลยเพื่อนเราว่ะ
ลงมาเร็ว
เพื่อนหนีดิเพื่อนหนีก่อน
พี่หมูผมอยู่หลังพี่อ่ะ
กำลังลงกำลังลง
ตายโหอะไรวะ
เออพี่โดตายแม่งจบเลย
ตายโหผมตาย
วิ่งมาตำรวจ พี่โดวิ่งมาตำรวจ
กูยิง
เฮียพี่
หน้ากูดิ
เกิดที่อะไรกลางเมืองวะ
จะถึงแล้ว เออจะถึงแล้วแป๊บนึง
มาอีกเยอะเป็นร้อยเลยเฮีย
เออวิ่งมาวิ่งข้ามมา
เยอะไปเปล่า
ไม่ได้แล้ว
เป็นร้อยเลย
ไอ้บูมเยอะพี่ด้วย
เออเห็นแล้ว พี่โดสวนเลย
สวนเฮียอะไรโคตรเยอะเลย
ไอ้90มันจะวิ่งกับกูเลือดยุบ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 งี้เลยเฮีย
เออ
ไม่มีเลย
ตั้งโซนเลยพี่
ได้เฮีย
ยิงฟรีเลยเพื่อน
โอ้ยเฮียกูแตก
พี่โด
ยิงฟรีได้เพื่อน
ลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยกูลอยได้กูลอยได้ให้ใครกูเฮ้ยมาผมดิมาผมดิ
ไอ้ภูมิดันมาภูมิ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอาแล้วกูมาลอยหลังให้แล้วเพื่อนลอยหลังให้แล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะนึง
เฮ้ยมันเก็บของเพื่อนว่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
สวยสวย
ตาย
ไปเก็บของกูนะ
เฮ้ย ตัว
ตายตาย
50อีกตัวข้างโบสถ์อ่ะไปโพสแล้วไปโพสแล้ว
มาช้าแต่มาชัวร์
50อ่ะไปโพสแล้วดู
โอ้ศพกูไม่เหลือแต่แม่ของ
โพสมีเหรอ
มีเมื่อกี้เห็น50แดงอยู่อ่ะ
มาช้าแต่มาชัวร์นะจ๊ะ
ไม่มีว่ะ
ไอสัตว์เมื่อกี้เกิดกลางเมืองมันโคตรสวยเลย
ตายควาย ไอ้ควาย
ฮัลโหลใครแกเก็บของหมดไปแม่ ตรงที่มันโถมตอนแรกอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ย กูเก็บได้แต่ตัว
แต่กูได้ปืนไงไม่รู้อ่ะ ยิงตัวเดียวได้2เซต
กูเก็บได้แต่ตัว
นั่นแหละ
ไอ้มึงฟังนะเว้ยไอ้คนนี้ชื่ออะไรวะ
เสียวะ
ตรงไหนแตกเนี่ย
แป๊บ ไอ้คนนี้ชื่อเติ้ลอ่ะ
ว่า
เนี่ย
น้องก็10ลงแม่งทุกรอบเลย มึงอย่าง
ให้กูเอา10ลงเหรอ
ไอ้สัตว์
นี่แหละศพตรงนี้
เข้าใจเปล่า
กูได้แต่ตัวนึง
โอเค
มึงไม่ต้องกลัวแตกมึงลงมาช่วยกันเนี่ยไม่แตกหรอก
ฮัลโหล
ให้กูเอาสไนหรือกลนะ
แล้วเด็กมึงเลย
สไนเถอะ
กูเล่นกลดีกว่ามั้ง
ใครยิงได้เยอะแบ่ง
ถ้ามึงเล่นกลเอาสไนมาให้กูเล่นดิ
ไอเทนนะกูได้หัวเลยวินเกินเนี่ย
อะไร
ได้หัวตัวมาแล้วสั่นเหลือแต่ปืน
เอ้ามีแต่กลเหรอ
มีปืนบ้าง
ปืน
ดีเลยป่ะดีเลยป่ะ
เท่ากับไม่เสียจบ
เดี๋ยวกูจะหัก90แป๊บ